Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีแฟนๆชาว Devas Natural ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งครับที่สำคัญสำหรับการทำงานนะครับผมนั่นก็คือจอมอนิเตอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้จะแตกต่างไปจากทุกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกันในส่วนของจอมอนิเตอร์ระดับ High End นะครับสำหรับคนทำงานที่ต้องการความแม่นยำนะครับในส่วนของค่าสีหรือว่าการแสดงค่าสีเฉดสีที่ค่อนข้างกว้างขึ้นนะครับวันนี้เรามาแนะนำกันในแบรนด์ของ EIZO นะครับซึ่งคนทำงานระดับมืออาชีพหลายๆท่านอาจจะรู้จักจอแบรนด์นี้กันแล้วนะครับผมแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับเรามาเกริ่นกันนิดนึงนะครับสำหรับแบรนด์ EIZO นะครับเป็นผู้พัฒนาและก็ผลิตจอมอนิเตอร์นะครับสำหรับด้านการทำงานมาอย่างยาวนานนะครับผมโดยแบรนด์นี้นะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีของจอภาพนะครับที่มีความแม่นยำของค่าสีที่ค่อนข้างสูงนะครับมีงานประกอบที่ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ใช้ตัววัสดุในส่วนของสเปคนะครับแล้วก็ความละเอียดของจอเนี่ยอยู่ในขั้นระดับ High End เลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าใครที่เป็นคนทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็น 2D นะครับ 3D นะครับงานกราฟิก งานแอนิเมชันนะครับผมที่ต้องการ จอระดับ High End ที่มีการแสดงค่าสีที่แม่นยำนะครับผมต้อง เป็นของแบรนด์นี้เลยนะครับวันนี้เรามาแนะนำกันในซีรีส์ตัวท็อปเลยนะครับในซีรีส์ของ CG Series นะครับซึ่งอันนี้เป็นจอสำหรับระดับ Professional เลยเรามาแนะนำกันในรุ่นของ CG 318 4K นะครับตัวนี้เราจะมาไล่รายละเอียดกันทีละอย่างนะครับว่าจอตัวนี้มีความพิเศษกว่าจอทั่วไปอย่างไรบ้างนะครับผมอันนี้เรามีการติดตั้งมาให้ดูแล้วนะครับในส่วนของจอรุ่นนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับเป็นเรื่องของขนาดนะครับสำหรับตัว CG 318 4K ตัวนี้มาที่ขนาดหน้าจอที่ 31 นิ้วนะครับผมซึ่งให้พื้นที่ในการทำงานที่ขนาดใหญ่เลยทีเดียวสำหรับคนที่ ต้องการพื้นที่ในการทำงานหลายๆโปรแกรมพร้อมๆกันนะครับผมหรือว่าต้องการพื้นที่การแสดงผลขนาดใหญ่นะครับในส่วนนี้ อย่างต่อมานะครับเป็นในเรื่องของการเลือก panel นะครับผมหรือว่าตัว จอภาพนะครับเป็นแบบ IPS นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการแสดงค่าสีที่คมชัดนะครับผมและก็ให้มุมมองนะครับที่กว้างนะครับถึง 178 องศานะครับในส่วนนี้ก็สามารถแสดงค่าสีได้อย่างชัดเจน แล้วก็มองได้หลาย ๆ มุมนั่นเองนะครับผม อย่างต่อมาครับเป็นในเรื่องของความละเอียดครับตัวนี้เนี่ย จะมาพร้อมกับความละเอียด 4K ครับหมายความว่าเสียบใช้งานนะครับกับคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยเปิดจอขึ้นมาเนี่ยจะมาพร้อมกับความละเอียด 4K โดยไม่ต้องปรับแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับผมตัวนี้เป็น 4K แบบ native หรือว่าเป็นค่าพื้นฐานเลยนะครับเสียบใช้งานก็พร้อมใช้งานที่ความละเอียด 4K เลยนะครับผมในเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของวัสดุงานประกอบครับสังเกตได้ว่าตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับวัสดุที่เป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ เป็นวัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมเพื่อ เป็นการปกป้องในส่วนของตัว panel จอนะครับผมแล้วก็วัสดุส่วนอื่นๆนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับผมในส่วนนี้ก็แข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับผมตัวขาตั้งนะครับผมอันนี้มีการออกแบบมาให้สำหรับสามารถปรับมุมมองได้หลายๆรูปแบบนะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถปรับเอียงได้344องศานะครับจะเอียงไปทางซ้ายทางขวาอันนี้ก็เอียงได้นะครับผมสามารถปรับสูงต่ำได้ประมาณ15เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็สามารถปรับเงยขึ้นได้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับจะมีการแถมอุปกรณ์มาอันนี้เขาเรียกว่าเป็น hood นะครับสำหรับการ ควบคุมสภาวะแสงนะครับสำหรับการทำงานนะครับสำหรับใครที่ต้องการความแม่นยำในการทำงานนะครับสำหรับการแสดงค่าสีเนี่ยก็ให้ติดตั้ง hood นี้เข้าไปนะครับหรือว่าจะนำไปประยุกต์ใช้ในส่วนของงานอุตสาหกรรมที่เป็นสตูดิโอนะครับเป็นงานแอนิเมชันนะครับที่มีการจัดแสงภายในห้อง อย่างคงที่นะครับผมก็สามารถติด hood ตัวนี้นะครับตัวพอร์ตเชื่อมต่อนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีการ ติดตั้งตัวพอร์ตความละเอียดสูงมาให้ใช้งานนะครับ4ช่องทางด้วยกันนะครับโดยจะแบ่งเป็นพอร์ตที่เป็น Display Port นะครับ2ชุดแล้วก็ HDMI อีก2ชุดนะครับผมโดยที่ ทั้ง4พอร์ตนะครับเป็นพอร์ตแบบความละเอียดสูงนะครับนั่นก็เพื่อสำหรับการทำงานแบบความละเอียด 4K นั่นเองนะครับผมรวมไปถึงด้านข้างนะครับจะเพิ่มความสะดวกนะครับสำหรับการใช้งานสำหรับคนทำงานที่ต้องมีการเสียบอุปกรณ์พกพาอย่างนะครับอย่างเช่นแฟลชไดรฟ์นะครับหรือว่า external hard drive นะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้ทางด้านข้างของตัวมอนิเตอร์ได้เลยนะครับผ่านช่องทางที่เป็น USB 3.0 นะครับแล้วก็เป็นความเร็วสูงนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการชาร์จอุปกรณ์พกพานะครับอย่างเช่นอุปกรณ์ mobile นะครับทั้งในส่วนของ สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตหรือว่าในส่วนของอุปกรณ์โน้ตบุ๊กก็สามารถเสียบชาร์จได้จากจอมอนิเตอร์ตัวนี้โดยตรงนะครับผมต่อมาฮะเรามาดูในเรื่องของตัวสเปคนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสเปคในระดับ High End นะครับซึ่งหากเปรียบเทียบสเปคนะครับสำหรับจอเกรด consumer ทั่วไปนะครับก็จะให้ค่าเฉดสีนะครับอยู่ที่ประมาณ 16.8 ล้านสีนะครับในขณะที่ตัวนี้ครับ CG318-4K ตัวนี้เนี่ยจะให้ค่าเฉดสีที่กว้างกว่านะครับโดยสามารถแสดงค่าเฉดสีได้มากถึง 1.07 พันล้านสีนะครับในส่วนนี้ก็มั่นใจได้นะครับในเรื่องของ การแสดงค่าเฉดสีที่ครบครันนะครับผมแล้วก็แสดงค่าสีได้อย่างถูกต้องนะครับต่อมาครับเป็นสเปคในส่วนของค่า brightness นะครับหรือว่าค่าความสว่างเนี่ยสำหรับจอตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับค่าความสว่างอยู่ที่ 350 แคนเดล่านะครับผมต่อมาครับเป็นสเปคในส่วนของอัตรา contrast นะครับสำหรับสเปคตัวนี้ก็จะอยู่ที่อัตรา 1,500 ต่อ 1 นะครับผมซึ่งในส่วนนี้จะส่งผลต่อความคมชัดในการแสดงผลนะครับและเมื่อผนวกกับการสามารถไล่เฉดสีได้กว่า 1,000 ล้านสีเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของการ ไล่เฉดสีได้หลากหลายกว่านะครับผมยกตัวอย่างนะครับอธิบายง่ายๆนะครับสำหรับการไล่เฉดสีดำนะครับสำหรับคนทั่วไปก็อาจจะมองเห็นเป็นสีดำเพียงสีเดียวนะครับแต่ว่าสำหรับคนทำงานนะครับที่มีความซีเรียสในเรื่องของค่าสีเนี่ย เขาจะต้องสามารถไล่สีได้ว่าเป็นสีดำเข้มนะครับสีดำลึกสีดำเทาหรือว่าสีดำอ่อนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการไล่เฉดสีได้กว้างกว่านะครับผมก็จะส่งผล ในเรื่องของการสามารถ แสดงค่าสีได้อย่างสมจริงยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการทำงานสำหรับคนที่ ทำงานด้านกราฟิก 2D 3D ในส่วนนี้ก็จะได้ประโยชน์ในส่วนนี้ไปนะครับผมต่อมาครับเรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดของจอมอนิเตอร์ตัวนี้เลยนะครับสำหรับคนทำงานหลาย ๆ ท่านนะครับก่อนที่จะนำจอภาพมาใช้งานนะครับในด้านของกราฟิกงานแสดงผลนะครับผมจะต้องนำจอไป calibrate นะครับหรือว่ามีการปรับแต่งค่าสีนะครับเพื่อไม่ให้การแสดงผลของค่าสีเนี่ยเพี้ยนนะครับผมแล้วก็ตรงตามมาตรฐานของค่าสีนะครับตัวนี้เนี่ย จะมีอุปกรณ์สำหรับการ calibrate ค่าสีมาให้ในตัวนะครับผมตัวนี้ จะมีอุปกรณ์ที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับอยู่ทางด้านบนนะครับผมซึ่งก็จะมีโหมดมาให้เราใช้งานนะครับที่ชื่อว่า Self Calibration นะครับในส่วนนี้เราสามารถ calibrate ค่าสีของจอภาพได้เอง โดยไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์เสริมใดๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับผมหลายๆคนนะครับคิดว่าน่าจะทราบกันนะครับสำหรับเรื่องความซีเรียสของค่าแสดงผลของค่าสีต่างๆเนี่ยต้องมีการ calibrate จอก่อนนะครับสำหรับตัวมาตรฐานนะครับผมของค่าสีตัวนี้นะครับจะ สามารถแสดงผลนะครับผมได้เหนือกว่าในส่วนของมาตรฐานที่เป็น sRGB แล้วก็ Adobe RGB อีกด้วยนะครับผมก็มั่นใจได้ในเรื่องของความแม่นยำนะครับในการแสดงผลค่าสีนะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในเรื่องของซอฟต์แวร์กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมได้ติดตั้ง ตัวซอฟต์แวร์มาแล้วนะครับ สำหรับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Color Navigator 6 นะครับในส่วนนี้เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่ นำมาใช้งานสำหรับ ตัวจอของ CG318 4K โดยเฉพาะนะครับในส่วนนี้ก็จะสามารถปรับในส่วนของ ปรับแต่งค่าสีต่างๆ ได้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอัตรา brightness นะครับอัตรา contrast นะครับการปรับค่าสีแกมมานะครับใน 3 กลุ่มสีนะครับทั้ง RGB ได้อย่างละเอียดนะครับหรือจะเป็นการปรับค่าสีในส่วนของ white balance นะครับหรือว่าสีดำนะครับว่าจะให้มีความ คมชัดนะครับมีความลึกในเลเวลเท่าไหร่ก็สามารถปรับได้ทั้งในส่วนนี้เลยนะครับ โดยที่ตัวซอฟต์แวร์ครับจะมีตัว preset นะครับหรือว่าเป็นตัวสำเร็จรูปมาให้เราเลือกใช้งานอยู่ 3 อันนะครับ ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานในส่วนของโหมดนะครับในการตกแต่งภาพนะครับในส่วนของงานพิมพ์ แล้วก็เป็น web designer นะครับผมที่ ก็จะมีตัว preset มาให้เลือกใช้งานนะครับ ก็สามารถคลิกใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ ในส่วนนี้ก็สังเกตได้ว่าจะมีในส่วนของอัตรา preset ของค่าสีนะครับที่แตกต่างกัน ในส่วนนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับ แต่ว่าใครที่ ต้องการ ตกแต่งในส่วนของค่าสีที่แตกต่างออกไปก็สามารถปรับได้นะครับผมก็สามารถเลือก create ค่าสีขึ้นมาใหม่ได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูในส่วนของ ฟีเจอร์ที่เป็นการ calibrate จอภาพนะครับผมสังเกตได้ว่าจะมีอุปกรณ์ที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับสวิงลงมานะฮะอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่สำหรับการ calibrate จอภาพนะครับผมอันนี้ผมทำให้ดูนะครับว่า เวลา calibrate จอเนี่ยจะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ตกลงมานะครับผมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับการ ปรับแต่งค่าสีที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับโดยไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อ อุปกรณ์ในการ calibrate เพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ก็เป็นโหมด สำหรับการแบบปรับแต่งสีนะครับ นี่ฮะก็จะมีการเลือก นี่นะฮะ หมุนไปทางไหนค่าสีก็จะแสดงไปทางนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับการ calibrate ค่าสี ของตัวเซ็นเซอร์นะครับที่แถมมาให้กับตัว CG318CK ตัวนี้อ่ะขออนุญาตกด cancel นะครับ เพราะว่าตัว calibrate เนี่ยจะค่อนข้างนานนะครับสังเกตได้ว่าพอเรามีการ calibrate เสร็จแล้วเนี่ยตัวเซ็นเซอร์ก็จะ เก็บเข้าไปโดยอัตโนมัตินะครับเรียกได้ว่า ค่อนข้างไฮเทคเลยทีเดียวครับสำหรับจอตัวนี้นอกจากจะมาพร้อมกับสเปคที่ค่อนข้างสูงแล้วนะครับสามารถ calibrate จอได้เองนะครับแล้วก็แสดงค่าเฉดสีได้ค่อนข้างกว้างนะครับผมและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับการแนะนำเบื้องต้นนะครับของจอภายใต้แบรนด์ของ EIZO ในรุ่นท็อปที่ชื่อว่า CG318CK มาพร้อมกับสเปคระดับ High End นะครับผมจุดเด่นเป็นในเรื่องของการแสดงความ ละเอียด ได้ถึงระดับ 4K สามารถแสดงเฉดสีได้ถึง 1,000 ล้านสี แล้วก็มีอุปกรณ์ในการ calibrate จอภาพมาให้ในตัวนะครับผมก็เหมาะอย่างยิ่งฮะสำหรับคนทำงานที่ มีความซีเรียสในเรื่องค่าสี ต้องการค่าสีที่แม่นยำต้องการค่าสีที่หลากหลายนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานกราฟิกแอนิเมชันนะครับจอตัวนี้ตอบสนองการใช้งานของคุณได้เป็นอย่างดีนะฮะสำหรับใครที่สนใจจอของทางแบรนด์ EIZO นะครับนอกจากรุ่นตัวท็อปรุ่นนี้แล้วนะฮะเรายังมีวางจำหน่ายในรุ่นอื่นๆด้วยนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตามช่องทางด้านล่างที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทั้งในส่วนของ Facebook FanPage หรือว่าจะสายตรงเข้ามาหาเราเลยก็ได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งต่อไป สวัสดีครับ
Speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. If my heart can't stop it, I find a way to block it. I go la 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 la. I go la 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 la.
Devas Natural คอมไทยระดับโลก